ครับ
Don't Sleep ยังไงบ้างครับคุณครับทำไมถึงเป็น
อ๋อ
Don't Sleep
ก็ Don't Sleep ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับหนังเราเอ่อเราได้คอนเซปต์ไอเดียใหม่ๆมาเราอยากเล่านำเสนอมุมมองใหม่ๆของหนังผีไทยครับเราได้คอนเซปต์ไอเดียมาจากการทำงานอย่างที่บอกคนทำงาน production นะครับมันบางคนไม่ค่อยได้นอนนักแสดงนี่ยิ่งหนักเลยบางคนถ่ายละครตีสี่อะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีในการเอามาทำร่วมกับ บทที่เป็นหนังผีเราเลยเอามาผสมกับ ผีแบบไทยๆกันแล้วแบบไทยคืออย่างผีถ้วยแก้วซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นหนังผีถ้วยแก้วมานานแล้วเลยเอาสองคอนเซปต์นี้มารวมกันกันเป็นหนังเรื่องนี้ครับ Don't Sleep ครับผม
เรื่องนี้พี่ปักเป็นพระเอกใช่ไหมคะ
เป็นนางเอกครับเรื่องนี้เป็นนางเอก
แน่นอนครับ
อ่าพูดถึงเรื่องการคัดตัวเรื่องอ่าเรื่องตัวละครหน่อยว่ายังไงบ้างทำไมต้องเป็นคนนี้
ก็
character นี้อะไร
ก็จริงอย่างตัวละครทุกตัวเรา เอ่อคัดมาจากความเข้ากันของ character อย่างนักแสดงอย่างเอออย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยผมตอนแรกผมตกใจมากผมคิดว่าพี่ปุ้ยจะเล่นบทคนง่วงนอนได้ขนาดนี้เพราะว่าอย่างพี่ปุ้ยบอกพี่ปุ้ยนอนตลอดใช่ไหมผมรู้สึกว่าพอมา cast มาเล่นอะไรแล้วเหมาะสมพี่ปังเองก็เป็น character ที่ต้องไปดูเรื่องไม่ใครแต่ว่าเขาจะเหมาะกับ character ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับตัวพี่เมฆเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ดึงเข้ามากับตัวละครต่างๆได้เหมาะสม
แน่นอนแน่นอนครับจริงครับ
น้อง ปิงน้องต้าอะไรแต่ละคนเล่นเก่งหมดนะครับ
ค่ะ
ยากไหมคะกว่าจะแบบให้วงโคจรมาแบบรวมตัวกันได้
ยากครับแสดงเยอะมากครับเรื่องนี้ <laughs> เราต้องคัดหลายรอบหลายคนเข้ามาเจอกันแล้วก็การเอาจูนเคมีเข้าร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
ถามแม่ปุ้ยดีกว่าค่ะร่วมงานเป็นไงบ้างค่ะในเรื่องเจอเห็นว่าเจอผีด้วย
เจอผีแต่ปุ้ยมองว่าผีเนี่ยไม่น่าจะไม่ใช่ตัวเมนของเรื่องนี้ปุ้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็น ความระทึกขวัญเขย่าขวัญมากกว่ามันเป็นการเหมือนเล่นกับจิตใจคนอย่างที่บอกว่ามันมันไม่ได้นอนอ่ะคนที่ไม่ได้นอนจริงๆเนี่ยบางทีมันเกิดภาพหลอนได้อันนี้เราก็ต้องไปดูตอนจบเหมือนกันว่าตกลงอ่ะผีที่เห็นน่ะมันเป็นผีจริงหรือว่ามันเป็นอาการหลอนจากการไม่ได้นอนกันแน่
ค่ะ
แล้วก็การที่ได้ร่วมงานกับทุกคนน่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากปุ้ยอยากจะเข้าบทกับต้าบ่อยที่สุดเขาเป็นคนที่อ่านบทและจำบทเป๊ะมากถึงบทจะมาเปลี่ยนหน้างานเขาก็ยังจำได้ เออส่วนผู้กำกับเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่พูดน้อยอยู่ในกองอ่ะยิ้มอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขาสามารถทำให้การทำงานแม้จะเลิกตีสี่ตีห้าของเราเป็นในบรรยากาศที่มันสบายและไม่กดดัน ต่อให้เวลามันจะกระชั้นชิดมากๆแหละ
แต่ที่เราไปเนี่ยพี่ปุ้ยโหโซมมากเลยเนี่ยชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์การแตกต่างจากตัวจริงสวยมาก
จริงเหรอคะอันนั้นคือสภาพการเลี้ยงลูกที่แท้จริงค่ะอันนั้นคือสภาพจริงนะคะแต่ว่าเวลาออกกล้องเราก็อาจจะมีการทัชอัพเกิดขึ้น
อ่า
อ่า เรามีแฟนเด็กเรามีลูกเด็กเล็กแดงต้องเลี้ยงเนาะ
เออ
อาการขอบตาดำนั่นแหละค่ะ
เมฆเหรอครับเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
อ่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างสนุกเอาจริงๆมันเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็ ที่ผมรับเรื่องเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าผมชอบหนังแนวสยองขวัญอยู่แล้วแล้วก็มันมีมันมีธีมของความที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่สยองขวัญด้วยผีแต่มันสยองขวัญด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่ง
ด้วยผม
ด้วยด้วยผมเองด้วยไม่ใช่แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะตอนที่เขาเสนอมาตอนแรกอะครับผมอ่านบทก่อนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบชอบมากผมก็เลยรับเล่นเลย
แล้วพอผมเล่นบทเป็นไงครับ
บทเปลี่ยนครับ แต่แต่ผมก็ยังชอบอยู่เอาจริงๆอ่ะคือผมผมผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นหนังที่ถ้ามันออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นหนังที่ผมสามารถดูแล้วผมก็สามารถยิ้มไปด้วย แบบเพลินคือผมเป็นคอหนังสยองขวัญเงี้ยฉะนั้นแล้วหนังสยองขวัญแค่ไหนผมก็ยิ้มผมก็สนุกครับฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้ผมมั่นใจมากว่าผมอ่ะสามารถดูได้สักประมาณแบบสามรอบสี่รอบแล้วก็แบบสามารถดูกับเพื่อนอย่างเฮฮาได้เลย
อ่ะ อ่ะ
ครับผม
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่สนุกครับ
เออ
อืม
โอเคค่ะ
จริงใจสุด
พี่ปังล่ะคะ
จริง
เล่นหนังผีมาหลายเรื่องเรื่องนี้แตกต่างจากที่พี่ปังเล่นหลายเรื่องมายังไงบ้าง
อ๋อครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นเรียกอะไร วิธีการกำกับก็เป็นแบบใหม่ๆนักแสดงก็เป็นน้องๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งแบบ แต่ละคนก็มีความสามารถที่หลากหลายกันออกไปผู้กำกับก็ใหม่ ใหม่ๆแล้วก็จริงๆมันเป็นโลกใหม่ นะครับมุมมองใหม่ๆซึ่งแบบอันนี้น่าสนใจมากตัวตัวตัวผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราจะได้เรียนรู้นะแล้วก็พัฒนาไปกับโลกใหม่ๆด้วยนะครับที่ต้องบอกเลยไงยังไงก็ต้องลองไปดู
ฝั่งเราซึ่งปกติพี่ปังชอบแบบมีบท love scene อ่ะในนี้เราจะมีไหมอ่ะ
กับผีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขอ
เออกับผีอ่ะฉีกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงๆกับใครก็ได้เลยนะครับผี สัตว์อะไรก็ได้หมดเลยแต่ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีเสียดายมากๆเลย
มาเลย
เพิ่มเพิ่มเพิ่มบทไหมครับเล่น
ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
เล่นกับผมเล่นกับผม
อืมอย่าประมาทนะเฮ้ย
เฮ้ย
ปิงล่ะครับปิงล่ะครับไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็สยองขวัญด้วยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้ตัวเองเล่นมาเป็นยังไงก็ ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะ
บทเรามีการพลิกพึกอะไรไหม
ครับผม ก็มีพลิกพลิกอยู่นะ
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเซอร์ไพรส์เหรอครับก็
ทุกวัน
เออ
ทุกวัน
อ๋อนี่หมายถึงของตัวเองอ๋ออ๋อ ก็เออ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เออ
เราไปจี้น้องเขา
อาท่าล่ะคะท่าล่ะคะ
ครับก็อ่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ character บทมันท้าทายมากอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นบทอะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วคือเวลาที่คนเราไม่ได้นอนหลายๆวันติดต่อกันมันจะ เหมือนเป็นบ้าครับแบบเกิดภาพหลอนเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบทนี้ท้าทายมาก
เรื่องก่อนอันนี้ก็เป็นผีเรื่องนี้ก็เป็นผีผีมันต่างกันยังไงคะอันไหนน่ากลัว
อันนั้นหัวโล้น
อันนั้นหัวโลนครับ
อ่า
อ๋อไม่อันนี้ผีผี
นี่คือความต่าง
ผมรู้สึกว่าอ่าเรื่องเนี่ยครับ Don't Sleep เหมือนมันมีความสยองที่ ทั้งผีแล้วก็เล่นเล่นกับจิตใจคนแบบมนุษย์อย่างเราด้วย เพราะว่าในเรื่องมันก็จะเล่าถึงความที่แบบเออคนเรารู้สึกผิดแล้วเกิดความรู้สึกนู้นความรู้สึกนี้ขึ้นมาทำให้หลอนอะไรพวกนี้ด้วยครับผมมันแตกต่างกัน
เบียร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เบียร์ค่อนข้างจะเล่น คือ character ตัวละครจะค่อนข้างใกล้ตัวจริงพอสมควรเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าต้องเปลี่ยนอะไรมากค่ะ แต่ก็อาจจะแค่แบบว่าเพิ่มความ เอ่อไม่อยากพูดเยอะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูค่ะว่า เอ่อมันจะมีบาง ซีนที่เบียร์ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
ติดตามได้ในหนังใช่ไหมคะ
ไปติดตามกันค่ะ
เซอร์ไพรส์ครับเป็นหนังเซอร์ไพรส์
ซึ่งวันนี้แม่ปุ้ยก็จะเล่นให้ดูตอนหนึ่งด้วยแบบเซอร์ไพรส์เลยสด
ค่ะ สดเลยเหรอ
ๆสด
ปกติก็สดอยู่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอบ
การเล่นน่ะ
อยากให้พี่ผู้กำกับแล้วก็พี่ปุ้ยฝากหนังนิดนึงค่ะ
อ๋อผมใช่ไหมครับ โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ Don't Sleep ครับ อยากให้ไปดูกันเยอะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้ดูอะไรที่แปลกใหม่เราคิดว่าด้วยการวิธีการเล่าเรื่องด้วยและอย่างที่หลายๆคนบอกว่าในตัวบทเองไม่ใช่แค่ผีเฉยมันมีเรื่องของจิตวิทยาเรื่องอะไรอย่างนี้เรื่องจิตใจคน เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากเล่าอยากให้ทุกคนดูครับ
เหมือนกันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมุมมองปุ้ยขอพูดในเรื่องของภาพแล้วก็มุมมองแล้วก็การตัดต่อดีกว่า เพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นหนังผีแล้วเป็นหนังผีไทยอ่ะเราจะไม่ได้เห็นมุมภาพหรือว่าการตัดหรือการเล่าเรื่องแบบนี้ สักเท่าไหร่น้อยมากๆเลยปุ้ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหม่ใหม่มากๆสำหรับ ถ้าเป็นคนที่ดูหนังผีต่างประเทศอ่ะน่าจะถูกจริตกับเรื่องนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อยาก โอเคค่ะอินเสิร์ตได้เลยค่ะ